ครับจาก คลิปที่แล้วนะครับเรื่องการตรวจจับสีนะครับโดยเราใช้ภาพตัวอย่างเป็นภาพของโมเดลสีหรือแม่สีนะครับทีนี้ลองมาดูการประยุกต์บ้างสมมติว่าเราจะตรวจจับสีแดงสีเหลืองสีเขียวในรูป ที่เป็นไฟจราจรเนี่ย นะครับเราจะทำยังไงก็ใช้หลักการเดิมนะครับ ลองมาดูสีเหลืองก่อนแล้วกันนะครับสีเหลืองหลักการเดิมก็คือสีเหลืองจะมีค่าอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบแปด นะครับแล้วก็เขียวใน สามสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า นะครับโอเคนี่เรามาเปลี่ยนรูปก่อนเราเปลี่ยนรูปเป็น แอล ไอ นะครับเป็นรูปไฟเขียวไฟแดง สีเหลืองจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบแปด นะครับแล้วก็สีเขียวอยู่ระหว่าง สามสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า นะครับทีนี้เราลองมาใส่ดูสีเหลืองนะครับ ยี่สิบสองถึง สามสิบแปด นะครับ รัน นะครับเราก็จะตรวจจับสีเหลืองได้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ อ่าโอเคต่อไปสีเขียวนะครับสีเขียวก็จะอยู่ระหว่าง สามสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ สามสิบแปดถึง เจ็ดสิบห้า นะครับ รัน เราก็จะได้สีเขียวมาแล้วเห็นไหม นะครับอ่าโอเคทีนี้มาดูสีแดง บ้าง สีแดงเนี่ยนะครับมันก็อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับประมาณนี้เลย ที่เราก็ใส่ไปเลย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ดูมันจับสีแดงได้ไหม เห็นไหมครับ ปัญหาก็คือมันจับสีแดงไม่ได้ละนะแสดงว่าค่าที่เราใส่ไปเนี่ยไม่ใช่ละสีเนี่ย นะเพราะนั้นเราก็ต้องดูว่าไอ้สีเนี่ยมันมันมีค่าอยู่เท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ลองมาดู เราไปดูว่าทำไมมันจับสีแดงไม่ได้ทั้งที่เราใส่ค่าตามเลนส์ของสีนี้ไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ย นะครับที่มาดู อันนี้ลองใช้ ผมลองใช้ Photoshop นะครับ ดึงสีดูว่าให้สีแดงตรงนี้ค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับเห็นไหมครับสีแดงเนี่ยผมปักเข้าไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าโหมด เอช เอส วี เนี่ย นะครับค่าของสีมันศูนย์องศา นะศูนย์องศาศูนย์องศานี่มันไม่ใช่แดง นะครับมันออกเป็นแดงเข้มๆแล้วนะแดงเข้มๆนะครับ ศูนย์องศาศูนย์ถึง ยี่สิบสององศาเนี่ยประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูตัวเลขทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว S จะเห็นว่าค่าความอิ่มตัวของสีเนี่ยหรือความสดของสีเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นค่ามันก็จะไม่ใช่ที่เราใช้ละให้นี้ลองกลับไปปรับใหม่นะครับ ลองกลับไป อ่าเห็นไหม นะ มันอยู่ระหว่างศูนย์มันจะกลายเป็นสีแดงเข้มๆไปแล้วเนี่ยสีนี้ นะครับออกส้มๆนะครับ อ่าเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็ใช้เมื่อกี้เราดูแล้วมันเป็นข้ามเป็นศูนย์แล้วก็ใส่ไปเลยศูนย์ นะครับถึงยี่สิบสองพอนะครับจากนั้นความสดของสีเนี่ยเราใส่ไปก่อนเลนส์ต่ำสุดก็จะเป็นหนึ่งร้อยเราใส่ไปเลยนะครับความสดร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยถึงสองร้อยห้าสิบห้าอ่ะทีนี้ลองมาดู ครับได้แล้วเห็นไหมครับสีแดงโอเคนะครับก็ตรวจจับสีแดงได้แล้วนะครับเห็นไหมครับเวลาเราไปใช้จริงๆเนี่ยเราจะ ใช้หลักการอย่างเดียว ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหลักการในวิธีการอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นแค่หลักการเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปประยุกต์ใช้งานจริงเนี่ยมันอาจจะมีวิธีอื่นมาประกอบนะครับเพื่อให้ เอาพุตหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยมัน ได้ผลที่ดีมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ